สวัสดีครับ
สวัส สวัสดีครับ
ครับวันนี้นุกกับนัทนะครับอยู่ที่งานเปิดตัวนิสสันนาวาร่านะครับที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
ครับผม
ตอนนี้บรรยากาศงานจบลงแล้วแหละครับแต่ว่าเรามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นนิสสันนาวาร่าแบ็คอิดิชั่นนะครับแล้วก็เปิดตัวเป็น brand ambassador คนใหม่อ่าเป็น
เป็น ใคร
พรีเซนเตอร์คนใหม่ก็คือเราเองนะครับเราเองอ้าวไม่ใช่
คุณ เฮ้ยไม่ใช่ ใครเป็นคุณณเดชน์นะฮะ เป็นคุณณเดชน์
ใช่เป็นคุณณเดชน์คุกิมิยะนะครับ
ครับผม
ก็เป็นพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเราก็ในงานก็เป็นการเปิดตัวโชว์ตัวเรื่องตัวรถกับคุณณเดชน์แล้วก็สมรรถนะของรถหน้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับก็มีให้ชมงานถึงวันที่
อ่า
สิบสี่ มิถุนายนนี้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศในงานไปฝากกันนะครับผม
แล้วก็เราจะพาไปดู Black Edition
นะครับ
นะคร่าวๆนะครับ ก็มีโชว์ เป็นสีแดง
นะครับ
แล้วก็
การเพิ่มออปชันต่างๆ
จะมาเล่าให้ฟังว่าตัว Pro Series มีอะไรใหม่ มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง
มีออปชันเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in
โอเคครับนี่คือ ไฮไลท์การเปิดตัวครั้งนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ก็คือเป็นนิสสันนาวาร่าตัว Black Edition ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ลายใหม่ นะครับล้อลายใหม่ด้วย ตัวนี้จะใช้เป็นตัว ดี ซี Caliber นะครับรุ่น E มาทำนะครับตกแต่งสติกเกอร์คิ้วล้อล้อลายใหม่นะครับผม โอเคนี่ครับ
คนคนเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับบรรยากาศในงาน
ใช่
แต่ว่าเขาเริ่มเคลียร์พรีเซนเตอร์กันหมดแล้วนะครับ
ยังยังยังไม่มียังใช่
วันนี้ก็จะ ภายในครับสีดำเหมือนเดิมปกติจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับอันนี้ อ๋อ บอก แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เพิ่มออปชันเข้ามาก็คือเป็นรุ่น
ก็จะ
Pro Series นะครับตอนนี้ก็ได้สักทีนะครับสำหรับเบาะไฟฟ้าในรุ่นของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ
มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ King Cab V
อ่า King Cab V ก็ได้มาแล้วนะครับผม
ใช่
จะเป็นที่เหลือออปชันก็จะมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาบ้างบางจุดนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็เหมือนเดิมปกตินะครับเพิ่มออปชันหลักๆที่ลูกค้าเรียกร้องกันนั่นคือเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ บนไปดู เป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับแล้วก็พร้อมปุ่มดันหลังด้วย นะครับผม ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้าขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานตรงหน้าเซ็นทรัลนะครับขอนแก่นก็คือจะเป็นลานกิจกรรมทดสอบในการทดลองขับของอ่าสนามออฟโรดกันนะครับ วันนี้ก็ปิดงานแล้วนะครับแต่ว่าตรงลานทดลองขับยังอยู่นะครับลูกค้าก็เชิญมาทดลองได้นะครับหรือเป็นโชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับพวกเรามาจากนิสสันบิทพีเคปิ่นเกล้าครับผม
ครับแต่ที่นี่ก็ถึงถึงวันที่สิบสี่นะฮะวันนี้ถึงวันที่สิบสี่สามารถทดลองขับที่
ครับผม ใช่ครับ
ลานหน้ากิจกรรมของเซ็นทรัลเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น นะฮะส่วนตัวรถ ก็ถ้าใครยังยังยังไม่เห็นคลิปเปิดตัวก็ไปชมกันที่โชว์รูมได้นะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไร มีเงื่อนไขข้อเสนอดีๆอะไรก็เดี๋ยวไปปรึกษากันที่โชว์รูม
ได้ครับ
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวกลับ
ฝากไว้เท่านี้
กรุงเทพก่อน
ครับผมเจอกันที่โชว์รูมนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ